สร้างความฮือฮาไปทั่ววงการยานยนต์ไทย เมื่อมีการเปิดเผยยอดจองรถยนต์ สอง วันแรก ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม เมื่อยอดจองฉางอันและ BYD สองค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่จากจีน นำมาเป็นอันดับ หนึ่ง และ สอง ตามลำดับ ในขณะที่เจ้าตลาดอย่าง TOYOTA ตามมาเป็นอันดับ สาม อย่างไรก็ตาม ล่าสุด TOYOTA สามารถแซงกลับขึ้นมาเป็นอันดับ หนึ่ง ได้ตามที่หลายคนคาดการณ์ แต่ที่น่าสนใจก็คือ BYD ยังคงเป็นอันดับ สอง ด้วยยอดจองที่สูสีกับ TOYOTA คือห่างกันเพียง สี่ คันเท่านั้น ทั้งนั้นที่ TOYOTA ทำตลาดรถยนต์มากรุ่นกว่า BYD อยู่มาก โดยฉางอันตกลงไปเป็นอันดับ สี่ ที่ หกร้อยหกสิบเอ็ด คัน ส่วน อี วี น้องใหม่อีกค่ายหนึ่งจากจีน อย่าง AION ทำยอดขายได้ที่ ห้าร้อยสิบสอง คัน ถือว่าทำได้ดีสำหรับการเปิดตัวรถยนต์รุ่นแรกในเมืองไทยได้ไม่นานนัก ทำให้งานนี้มีลุ้นไปตลอดจนถึงสิ้นสุดงานว่า ยอดจองทั้งงานใครจะขึ้นเป็นอันดับต้นๆของปีนี้ไปได้ สำหรับยอดจองรถยนต์รวมทั้ง สี่ วันอยู่ที่ แปดพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม คัน เป็นค่ารถยนต์จากจีนถึง สี่ บริษัทใน สิบ อันดับแรกที่มียอดจองสูงที่สุด อย่างไรก็ตาม ยอดจองดังกล่าวเป็นเพียงการประเมินจากทางผู้จัดงาน ผ่านทางระบบการชิงรางวัลสำหรับผู้จองรถยนต์เท่านั้น เพราะหลายค่ารถยนต์ไม่ได้แจ้งยอดจองให้กับทางผู้จัดงานโดยตรง แต่ตัวเลขเหล่านี้ก็ช่วยสะท้อนทิศทางของตลาดได้ในระดับหนึ่ง จากยอดจองรถยนต์ที่ได้พูดไปข้างต้น ได้สะท้อนเห็นทิศทางของการแข่งขันที่สอดคล้องกับการวิเคราะห์ล่าสุดของสื่อดังจากญี่ปุ่น อย่างนิเกอิ ที่พาดหัวข่าวว่า GAC และฉางอัน เดินหน้าลุยตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในการเข้ามาเป็นคลื่นระลอกที่สอง ของค่ายรถยนต์ไฟฟ้าจากจีน โดยเตรียมเข้ามาท้าทายผู้นำรายใหม่ในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าของไทย อย่าง BYD แต่ในคราวเดียวกัน BYD ก็เป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับทั้งสองค่าย ในการตัดสินใจเข้ามาชิงส่วนแบ่ง ในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าของไทยได้ง่ายขึ้น GAC ได้เผยโฉมรถยนต์ไฟฟ้า ห้า รุ่น ภายใต้แบรนด์ AION โดยเฉพาะรุ่น Y Plus ที่มาพร้อมระบบช่วยขับขี่ใหม่ล่าสุดจากบริษัท โดยมีระยะทางการขับขี่สูงสุด ห้าร้อย กิโลเมตรต่อชาร์จ ในราคา เก้าแสนเจ็ดหมื่น บาท ซึ่งทางบริษัทต้องการขยายตลาดและสร้างฐานการผลิตขึ้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทย แปซิฟิก และยุโรป จากการเปิดเผยของกู่หุ้ยหนาน กรรมการผู้จัดการของ GAC AION ในขณะที่ทางฝั่งฉางอันออโตโมบิลได้นำรถยนต์สองรุ่นมาเปิดตัว นั่นก็คือ DEEPAL แอล ศูนย์ เจ็ด และ เอส ศูนย์ เจ็ด ที่เรียกเสียงฮือฮาได้ทั้งงาน จากการประกาศราคาจำหน่าย ที่ถือว่ารุ่นซีดานอย่าง แอล ศูนย์ เจ็ด น่าจะแข่งกับ BYD Seal และ Ora ศูนย์ เจ็ด ได้อย่างสูสี สื่อญี่ปุ่นยังรายงานอีกว่า ภายในสิ้นเดือนพฤศจิกายน คาดว่าจะมีค่ายรถยนต์จากจีนราว สิบ บริษัท เข้ามาลงทุนในเมืองไทย หรือมีแผนที่จะลงทุนในอนาคต เพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าตัวของปี สองพันยี่สิบสอง โดยอ้างอิงจากข้อมูลที่มีการเผยแพร่จากทางฝั่งเอกชนเอง หรือหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้อง โดย จี เอซี ฉางอัน และ จีลี่ ที่ได้เข้ามาลงทุนในไทยแล้ว หรือมีแผนจะลงทุน มีความสนใจในตลาดนี้ จากอัตราการเติบโตที่รวดเร็วของการใช้รถยนต์ไฟฟ้าในเมืองไทย ซึ่งมีสัดส่วนของยอดขายในตลาดรถยนต์ถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนตุลาคมที่ผ่านมา โดย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรถยนต์ไฟฟ้าที่จำหน่ายในเมืองไทย เป็นแบรนด์จากค่ายรถยนต์จีน นอกจากนั้นแล้วยังได้แรงหนุนจากการชะลอตัวของตลาดในประเทศจีน ซึ่งใน สิบ เดือนแรกของปี ยอดขายรถยนต์เพิ่มขึ้นเพียง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น จากปีที่ผ่านมา และการแข่งขันในด้านราคาก็มีสูง การมองหาตลาดใหม่ๆ จึงเป็นเรื่องที่จำเป็นต้องทำ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีประชากรเชื้อสายจีนเป็นจำนวนมาก จึงเป็นตลาดที่น่าสนใจสำหรับบริษัทต่างๆเหล่านี้ โดย จี เอ ซี จะเริ่มสายการผลิตในปีหน้า สองพันยี่สิบสี่ ส่วนฉางอันจะเริ่มในปี สองพันยี่สิบห้า แน่นอนว่าคู่แข่งสำคัญของทั้งสองค่ายไม่ใช่ใครที่ไหน นั่นก็คือบริษัทเพื่อนร่วมชาติอย่าง BYD นั่นเอง ซึ่งถือส่วนแบ่งในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในเมืองไทยมากกว่าครึ่งในเดือนตุลาคมที่ผ่านมา โดยบริษัทมีแผนในการสร้างโรงงานแรกนอกประเทศจีนในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสี่ และจะขยายเครือข่ายศูนย์บริการและโชว์รูมให้มากขึ้น ฮิโรทากะ อุชิดะ จากบริษัทที่ปรึกษา อาร์เธอร์ ดีลิดเดิล เผยว่า หากไม่นับเมืองไทย ตอนนี้มีบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าจีนเพียงไม่กี่แห่งที่ตอบโจทย์ลูกค้าในแถบนี้ในด้านราคาและขนาดของรถ การใช้รถยนต์ไฟฟ้าจะไม่แพร่หลายเท่าที่ควร อย่างอินโดนีเซียยังต้องการรถ เอส ยู วี ที่สามารถจุคนได้มาก ในขณะที่มาเลเซียต้องการใช้รถยนต์ขนาดเล็กมากกว่า ทำให้เป็นเรื่องยากที่จะเข้าไปเจาะตลาด หากยังไม่สามารถตอบโจทย์เหล่านี้ได้ หรืออย่างน้อยก็ควรจะมีทางเลือกที่ BYD จะไม่มีให้ลูกค้า จากข้อมูลล่าสุดเหล่านี้ดูเหมือนว่าตลาดรถยนต์ไฟฟ้าของไทยก็น่าจะทิ้งห่างเพื่อนบ้านมากขึ้นไปอีก เพราะดูเหมือนว่าคนไทยจำนวนไม่น้อย สนใจและต้องการเป็นเจ้าของรถยนต์ไฟฟ้า หากมีโครงการที่จะซื้อรถยนต์คันต่อไป ที่น่าจับตามองตามที่สื่อดังญี่ปุ่นได้วิเคราะห์ ก็คือการเข้ามาแข่งขันของค่ายรถยนต์รายใหม่จากจีน ที่เริ่มมีการส่งสัญญาณของการแข่งขันในด้านราคามาแล้ว ซึ่งครั้งหนึ่งผู้บริหารระดับสูงของ BYD ก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่า สงครามราคาในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในจีนจะยังคงมีต่อไป อีกอย่างน้อย สองถึงสาม ปี ซึ่งหากเป็นอย่างที่พูด เราก็จะได้เห็นการฟาดฟันกันในด้านราคาของค่ารถยนต์จากจีนในอนาคต หรืออาจจะเริ่มเห็นตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป ซึ่งถือว่าเป็นผลดีกับลูกค้าชาวไทย และนี่อาจจะกลายเป็นทิศทางใหม่ของการแข่งขันในตลาดรถยนต์ของเมืองไทย ที่ทำให้ค่ารถยนต์ที่ยังเน้นรถใช้น้ำมันอยู่ อาจจะลดบทบาทหรือภาพความเป็นผู้นำลงไป แม้ว่าจะมียอดขายรถยนต์เป็นจำนวนมากก็ตาม เพราะมันหมายถึงบริษัทต่างๆเหล่านี้กำลังพึ่งพาเทคโนโลยีแบบดั้งเดิม ที่ไม่มีที่ว่างให้มากนักในอนาคตอันใกล้ บางทีงานแสดงยานยนต์ในครั้งนี้อาจจะถือว่าเป็นการเริ่มต้นของยุคทองของรถยนต์ไฟฟ้าในเมืองไทยก็ว่าได้ ซึ่งต้องมาลุ้นอันดับและยอดจองกันอีกทีหลังจบงาน พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ